ดราม่ารถราคารถไฟฟ้าไม่ได้มีแค่รถจีน รถเยอรมันอย่างพี่ Mercedes-Benz เป็นรถไฟฟ้าที่โคตรดี Mercedes-Benz อี คิว เอส ห้าร้อย โฟร์เมติก รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มือหนึ่ง เจ็ดล้านสอง เคยประกาศลดมาเป็นล้านก็เยอะแล้วนะ ตอนนี้ลด สามจุดสอง ล้าน เหลือ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น คุณลด สามล้านกว่า ที่สำคัญมาพร้อม warranty ฟรี และค่าบำรุงรักษาฟรีนะครับ ไม่กำหนดระยะทางถึง ห้า ปี โอ้ย ขนลุก ผมเคยรีวิว full review คันนี้ไปนะ ผมบอกเลยว่ามันทำให้ผมอะรักรถไฟฟ้ามากๆนะครับ แต่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งเข้ามาในตลาดประเทศไทยด้วยราคาเปิดตัว เจ็ดถึงแปด ล้านตอนเข้ามานะครับ ขายไม่ออก รถไฟฟ้าเบนซ์เนี่ยแทบไม่ออกเลย ไม่ใช่ อี คิว เอส รถตัวเดียวนะครับ อี คิว อี สามร้อย ซีดานนะครับ เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกัน ตัวขับหลังราคาเปิดตัว สามล้านเก้า ลดไปล้านหนึ่งเหลือ สองล้านแปด ตัว อี คิว อี สามร้อย ที่เป็นตัว เอส ยู วี นะครับ ลดสูงสุดถึงล้านแปดหก ตัว เอ เอ็ม จี ห้าล้านหกครับ ลดเหลือ สามล้านเจ็ด โอ้ย คุณรหัส อี คิว ใน คันที่ที่พูดไม่ใช่เหรอ อยากได้ คือผมสงสารคนซื้อใช้นะ ใครซื้อใช้นะครับ หรือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยลองคอมเมนต์ดู ขนาดรถจีนยังขายไม่ออก รถเยอรมันอ่ะ แล้วเวลาลดที สามสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันลดเป็นล้านนะครับ คุณมือหนึ่งเจ็ดล้าน ลดไปสามล้านสอง มันลดเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ คุณสงสารใครซื้อรถมือหนึ่งรุ่นนี้มานะ ผมว่าเจ็บ เอาจริงนะ ผมว่าอาจจะไม่คณามือนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม คนซื้อ อี คิว เอส ราคา เจ็ดแปด ล้านนะ ผมว่าต้องมหาเศรษฐีอะ <laughs> รถไฟฟ้าเยอรมันนะครับ มันไม่ได้เน้นประหยัด มันเน้นแรง คุณ อี คิว เอส ห้าร้อย เนี่ยแรงมากๆนะ รหัส อี คิว เอส อี คิว อี นะครับ ทุกตัวแรงมาก ลดอีกเยอะ บอกเลยว่าใครซื้อไปก่อนน่ะเจ็บนะครับ แล้วที่สำคัญนะ สงสารจังเลย สงสารคนที่ซื้อไปแล้วเนาะ แล้วสงสารเต็นท์รถครับ ใครเอา อี คิว ผม ผมเคยคุยกับพ่อค้านะ คือผมไม่ถนัดเนาะในรถนี้ คือคนที่ซื้อมาเขาว่าซื้อถูกแล้วนะครับ มือสองที่ตั้ง สามล้านกว่าเนี่ยมีร้องนะ เพราะมือหนึ่งมัน สี่ล้านเองอะ แล้วโอ้ warranty เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่กำจัดระยะทาง ตอนนี้นะ มือสองตายครับ ไม่ใช่แค่เบนซ์อย่างเดียวนะ ออดี้ตามมาอีกครับ ดังนั้นรถนะ ตลาดตอนนี้รถมือสองตายครับ ลดกันเต็มไปหมด เบนซ์ไม่ได้ลดแค่ อี วี นะ รถบางตัวนะครับ ที่เขาขายไม่ได้ เขาลดราคากันเป็นล้าน บอกเลยมือสองจุก ใครใช้เบนซ์นะครับ จะขายเช็คราคามือสองคุณดีๆนะ เพราะแค่ตั้งแต่ อี คิว อี อี คิว เอส ลดนะครับ ซี แอล เอส ลดนะ ราคามือสองเบนซ์ตกควบ ทำใจได้เลยนะครับ ราคารถมือสองยุโรปตอนนี้ ใครซื้อตอนนี้โคตรคุ้ม เพราะมันโคตรถูก แต่ใครซื้อก่อนเจ็บก่อน จริงไหมครับ ลองแชร์ ลองคอมเมนต์ ใครซื้อลองแอดไปหาเขาดูว่าเขาเจ็บจริงไหม